สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยเรื่อง โรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอน 7 โมงพิศวง ถ้าวันหนึ่งมีคนบอกกับคุณว่า ถ้าคุณลืมเอาของสิ่งนี้มา คุณจะต้องตายโดยที่ไม่มีใครจำคุณได้เลย ก่อนไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์และช่วยกดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยเรื่อง โรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอน 7 โมงพิศวงก็ได้เลยครับณโรงเรียนแห่งหนึ่งมีเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาว่าทุกๆ 7 โมงเช้าจะมีข้อความเขียนไว้บนกระดานดำเป็นชื่อของวิชาเรียนนักเรียนคนไหนไม่เอาหนังสือมาจะต้องตายและหายไปจากความทรงจำของทุกคนตลอดไปคิวเดินเข้ามาในโรงเรียนและถ่ายรูปชื่อวิชาที่ปรากฏบนกระดานดำไปให้เพื่อนๆในห้องสักพักวิทยาก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาคิวและบอกว่าหาหนังสือเรียนวิชาที่คิวถ่ายบนกระดานไม่เจอคิวมีสีหน้าเป็นห่วงวิทยารีบวิ่งเข้าไปหาในห้องเรียนอีกครั้งแต่ก็ไม่เจอเมื่อนาฬิกาบอกเวลา 7 โมงจู่ๆเวลาก็หยุดลงวิทยาถูกวิญญาณออกมาทำร้ายและลากตัวลงไปตามทางเมื่อนาฬิกาเดินต่อทุกคนก็จำอะไรเกี่ยวกับวิทยาไม่ได้เลยจิงเซ่คือแอปที่คิวและนักเรียนทุกคนชอบเล่นมันเป็นที่เดียวที่คิวจะได้มีพื้นที่ระบายความเป็นตัวเองออกไปที่โรงเรียนเขาถูกบังคับให้รับหน้าที่ถ่ายรูปวิชาเรียนที่ปรากฏบนกระดานทุกเช้าเพื่อส่งให้กับทุกคนในห้องหลังจากที่วิทยาถูกวิญญาณร้ายฆ่าตายครูประจำชั้นก็เข้ามาเช็คชื่อเขาขานชื่อวิทยาและเห็นแค่เก้าอี้ว่างเปล่าครูไม่รู้ว่าวิทยาเป็นใครเลยให้นักเรียนอีกคนขยับมานั่งแทนคิวมองไปที่เก้าอี้เห็นชื่อวิทยาเขียนอยู่บนเก้าอี้และนึกถึงเพื่อนที่หายไปหลังเลิกเรียนทุกคนในห้องเรียกร้องให้คิวมาโรงเรียนเช้าขึ้นจะได้ข่าวถ่ายรูปวิชาเรียนส่งให้ได้ไวกว่าเดิมเพื่อนๆอ้างว่าคิวอยู่บ้านใกล้สุดเลยขอให้เขารีบมาถ่ายรูปให้ความเห็นแก่ตัวของทุกคนทำให้คิวเริ่มโมโหเขาเดินหนีออกมาจากห้องทันทีตาลเดินตามออกมาช่วยดุเพื่อนอีกคนให้และทำเป็นเข้าข้างคิวน็อตยืนมองตาลกับคิวอยู่ในห้องเรียนและไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักเช้าวันต่อมาคิวมาโรงเรียนแต่เช้าแต่ไม่ยอมเข้าห้องไปถ่ายรูปเขานั่งกินอาหารเช้าอย่างสบายใจเพื่อเอาคืนพวกเพื่อนที่เห็นแก่ตัวพวกนั้นทุกคนต่างรอคิวให้ส่งชื่อหนังสือไปให้แล้วเริ่มต่อว่าคิวที่ช้าตาลทักไลน์ส่วนตัวมาหาคิวเธอบอกว่าเป็นห่วงโดยไม่ได้พูดถึงวิชาบนกระดานคิวเลยรีบวิ่งไปในห้องเรียนถ่ายรูปให้ทันทีเขามองไปที่กระดานดำสักพักก็เดินไปลบออกระหว่างที่กำลังเปิดประตูออกจากห้องภาพของวิญญาณครูก็ปรากฏขึ้นคิวจึงรีบหนีออกไปจากห้องทันทีในเวลาต่อมาทุกคนกำลังเรียนหนังสืออยู่กับครูประจำชั้นจู่ๆเวลารอบข้างคิวก็หยุดลงร่างของวิทยาและครูที่น่าเกลียดน่ากลัวโผล่ออกมาพร้อมกับที่เพื่อนๆในห้องใช้ปากกาทิ่มไปที่มือตัวเองซ้ำๆจนเลือดออกเขาตกใจมากจนตกเก้าอี้ไปครูประจำชั้นเลยถามคิวว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคิวรีบส่ายหัวและบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆเลยแซวกันว่าเขาทำหน้าอย่างกับเห็นผี หลังเลิกเรียนน็อตเดินมาหาเรื่องคิวเพราะได้ยินเพื่อนอีกห้องมาเล่าให้ฟังว่าเจอคิวนั่งกินข้าวอยู่ตอนเช้าทุกคนรุมต่อว่าคิวที่ตั้งใจจะแกล้งตาเลยเข้ามาช่วยโกหกไปว่าคิวเพิ่งลงไปกินข้าวหลังจากถ่ายรูปเสร็จเพราะเธอเห็นแต่น็อตก็ยังไม่เชื่อเพื่อนๆบอกให้คิวมาเช้ากว่าเดิมคนอื่นจะได้มีเวลาเตรียมตัวด้วยคิวเลยตอบไปว่าถ้าเขามาก่อน7 โมงก็รู้แล้วว่าจะเจอกับอะไรน็อตตะโกนเสียงดังต่อหน้าทุกคนว่าเขาไม่เชื่อและผีบ้าอะไรนั่นก็ไม่มีจริงคงมีใครสักคนมาแกล้งเขียนบนกระดานมากกว่าคิวชี้ไปที่เก้าอี้ที่สลักชื่อวิทยาเอาไว้และบอกว่าวันก่อนที่ครูขานชื่อวิทยาและพวกเราจำไม่ได้แต่มีชื่ออยู่ที่เก้าอี้นั่นมันอาจจะเป็นเพื่อนของพวกเราแต่มีบางอย่างทำให้ทุกคนลืมไปก็ได้น็อตยังไม่เชื่อที่คิวพูดคิวเลยท้าให้น็อตและทุกคนมาลองพิสูจน์เองแต่ก็ไม่มีใครกล้าคิวถูกทุกคนขู่กลับไปว่าถ้าเขาไม่ยอมมาเช้าจะต้องทำรายงานเพียงคนเดียวและจะไม่ให้เข้ากลุ่มด้วยตาลไม่พอใจที่ทุกคนกลั่นแกล้งคิวรวมทั้งน็อตด้วยเธอบอกให้คิวกลับบ้านด้วยกันและเดินออกจากห้องไปน็อตดึงมือตาลไว้แต่เธอก็สะบัดหนีและเดินตามคิวออกไป เช้าวันต่อมาคิวถ่ายรูปนาฬิกาที่โรงเรียนไปในไลน์กลุ่มเขามาตั้งแต่ 6:30 น.เพื่อถ่ายคลิปในห้องให้ทุกคนได้ดูคิวกล้าๆกลัวๆเดินเข้าไปในห้องเขาถ่ายวิดีโอหันไปทางกระดานดำตัวหนังสือบนกระดานปรากฏขึ้นอยู่แล้วคิวพูดใส่กล้องว่าพวกมึงพอใจกันแล้วใช่ไหมระหว่างที่เขาหันหลังกลับมาผีครูหน้าตาน่ากลัวก็เข้ามาบีบคอเขาทันทีคิวล้มลงไปนอนดิ้นกับพื้นและสลบไป คิวตื่นมาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องพยาบาลมีตานั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงตาเปิดคลิปก่อนที่คิวจะสลบไปซึ่งเป็นภาพที่คิวเอามือบีบคอตัวเองเธอถามคิวด้วยความเป็นห่วงว่าไหวไหมคิวเลยบอกว่าเขาไม่เป็นไรและชวนตากลับไปที่ห้องเรียนในห้องเรียนทุกคนต่างดูคลิปที่คิวเป็นลมและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานขณะที่ตาและคิวกำลังเดินกลับมาที่ห้องเรียนอ้วนก็วิ่งมาอย่างตกใจเขาหาหนังสือไม่เจอและเกรงว่าจะหยิบผิดมาตาเลยบอกให้อ้วนไปหาในห้องอีกทีเมื่อเข้ามาในห้องกลับไม่มีใครสนใจจะช่วยอ้วนหาหนังสือเลยสักคนอ้วนตะโกนถามทุกคนในห้องว่าไม่มีใครจะช่วยเขาหาเลยใช่ไหมเพื่อนๆตอบกลับมาอย่างเห็นแก่ตัวว่ามึงลืมเองก็หาเองอยู่วะโวยวายใส่คนอื่นทำไมตาเลยบอกให้เขารีบไปซื้อที่สหกรณ์หรือยืมเพื่อนห้องอื่นมาก่อนคิวอาสาจะช่วยหาให้อีกคนน็อตตะโกนด่าว่าปัญญาอ่อนแค่ลืมเอาหนังสือมาจะตายจริงหรือวะทุกคนในห้องพากันหัวเราะเยาะคิวรีบวิ่งไปถามเพื่อนห้องอื่นแต่ก็ไม่มีใครเอามาเพราะไม่มีเรียนเขาบอกให้อ้วนรีบไปดูที่สหกรณ์อ้วนขอบใจคิวที่ช่วยเขาวิ่งไปที่สหกรณ์แต่มันดันปิดขณะที่จ้องมองลึกเข้าไปด้านในผีครูหน้าตาน่ากลัวก็โผล่อยู่ด้านหลังจนเขาตกใจอย่างมากณห้องเรียนน็อตไม่พอใจที่ตาไปทำดีกับคิวเขาพยายามคาดคั้นตาและถามว่าชอบคิวใช่ไหม ตาลไม่อยากตอบคำถามเท่าไหร่แต่น็อตก็ยังไม่เลิกพูดจนในที่สุดตาลต้องพูดความจริงออกมาว่าที่เธอทำทุกอย่างก็เพราะทุกคนถ้าไม่ทำแบบนี้คิวคงไม่อยากจะช่วยพวกเราอีกแล้วเมื่อวานเธอเอาหนังสือทุกวิชามาโรงเรียนแต่เช้าและเห็นคิวนั่งกินข้าวอยู่ด้านล่างเธอเลยต้องทักไปส่วนตัวคิวถึงวิ่งไปถ่ายรูปให้ไม่งั้นทุกคนก็คงตายกันหมดแล้วเมื่อน็อตรู้ความจริงเขาก็รู้สึกผิดที่ไม่เข้าใจตาลอ้วนเห็นหนังสือตัวเองอยู่ในกระเป๋าแว่นพอดีเลยรู้ว่าเพื่อนสนิทของตัวเองเป็นคนขโมยไปแว่นไม่ยอมรับผิดแถมยังโทษคนอื่นไปเรื่อยรวมทั้งโทษคิวที่ส่งรูปให้ช้าจนเขาต้องรีบและลืมหนังสือไว้บนรถพ่อในตอนนั้นเองนาฬิกาก็บอกเวลาเข้าเรียนแว่นรีบคว้าหนังสือมาจากมืออ้วนแล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งลงผีครูโผล่ออกมาและจัดการอ้วนไปอีกคนเช้าวันต่อมาคิวได้ยินเรื่องที่ตาลพูดทั้งหมดเขามาแต่เช้าเพื่อดูข้อความบนกระดานซึ่งวันนี้เขียนว่าภาษาไทยคิวไม่ถ่ายรูปเหมือนทุกครั้งเขาลบออกและเขียนใหม่ว่าวิชาสังคมและการปกครองจากนั้นก็ส่งเข้าไปในกลุ่มให้พวกเพื่อนๆดูเมื่อเวลานั้นมาถึงทุกคนในห้องก็เห็นวิญญาณผีร้ายกันหมดและพยายามวิ่งหนีออกไปจากห้องตาลเรียกน็อตให้ช่วยจนตัวเธอถูกผลักออกจากประตูและล้มไปเจอกับผีร้ายเข้าพอดีเธอถูกผีร้ายปาดคอจนตายโดยที่น็อตไม่ได้มาช่วยและวิ่งหนีออกไปจากห้องผีตัวหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆน็อตตะโกนออกไปว่ามึงเป็นใครร่างของวิทยาปรากฏขึ้นและบอกว่ากูคือวิทยาเพื่อนของมึงน็อตถูกวิทยาคืนอย่างสะสมเพราะก่อนหน้านี้น็อตคือคนที่ขโมยหนังสือไปซ่อนเพื่อพิสูจน์เรื่องผีในห้องซึ่งมีตาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยสุดท้ายก็เหลือแค่คิวคนเดียวที่รอดชีวิตแล้วเรื่องราวของตอนนี้ก็จบลงเป็นยังไงล่ะครับทุกคนถ้าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนๆจะรับมือมันยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ